นัดนี่เฮ็ดหยังนี่
ครับ
เฮ็ดหยัง
อ่าสกินโคตรครับ
ถ้าสกินโคกบ่
สกินโคตร
สกินโคตร
ครับ
เขาเอิ้นว่าสกินบ่หรือสกิม
สกินครับ
โอ้สกิมเด้อ บัดนี้จักรอบแล้วนี่เฮาเฮ็ดจักรอบแล้วนี่
รอบนึงครับ
รอบหนึ่ง
ครับ
แล้วนี่เฮาสิต้องสกิมจักรอบนี่
สกินนี่เสร็จเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ก็แล้วเลย
ครับ
อ๋อ ตัวนี้สาบยากอยู่บ่นี่ มันยากอยู่บ่
นะครับ นะครับ
ยากบ่
กับบ่ยากปานใดครับ
มันยากปานใดเนาะ ขัดแล้วบัดนี้เฮาปล่อยไว้มันแห้ง โดนปานใดจั่งสิได้ขัดบัดนี้
เป็นชั่วโมงชั่วโมง
สองชั่วโมงมันจั่งสิแห้งสิขัดได้
ครับ
แล้วบัดนี้ไอ้ เวลาเราขัดนี่ มันมัน ต้องเอากระดาษเบอร์ใดมาขัดมันจั่งสิ
ได้
ปกติเราใช้เบอร์ใดกระดาษ
เบอร์สามเบอร์สี่ก็ได้ครับ
เบอร์สามเบอร์สี่เนาะเวลาขัดเด้ คันเบอร์อื่นมันเป็นหยังมันมันห่างบ่มันใหญ่บ่หรือจั่งใด
ครับผมเคยใส่มาแต่นำเขาเจ้าจังซี่นะครับ
โอ้
เขาเจ้าพาใส่เบอร์สามเบอร์สี่
ใช้เบอร์สามเบอร์สี่ ขัดแล้วบัดนี้ผิวมันสิดีบ่มันสิเนียนขึ้นบ่หรือ
ครับเนียนขึ้น
สิเนียนขึ้นกว่าเก่า
แต่มันมันใส่ได้โดนครับมันใส่ได้โดนครับซุมเบอร์สามเบอร์สี่
โอ้เจ้
ทั้งมันก็หนาเนี่ย
อ๋อ เอาปกติเราเห็นเขาเจ้าเอาเครื่อง เอาเครื่อง
แม่นครับมันมีเครื่องเครื่องขัด
เครื่องขัด เห็นแต่พ่อใหญ่จันเลาเอาเครื่องขัดแต่คือบ่ บ่เห็นเลาเอามาใช้
เครื่องขัดมันหาลางเที่ยมันก็มันก็ขัดบ่หล่อนนะครับ
โอ้สู้คนขัดบ่ได้
มันก็สู้คนขัดบ่ได้คือเก่า
เพราะว่ามือเรามีน้ำหนักหลายกว่าเนาะ
เพราะมัน มันเข้านำมุมนำหยังนี่บ่ได้ครับ
โอ้เข้านำมุมนำหยังบ่ได้
มันก็มันก็บ่สุดมันก็บ่นั่นคนคือเก่าคนคนก็ได้มาเฮ็ดคือเก่า
อ๋อ
นำมุมมัน ขัดมาเรียบร้อยแล้วมาฮอดช่วงนี้แล้วมันก็ตำแล้วบัดนี้
อ๋อ
อืม มุมมัน
แต่จริงๆคือจั่งพวกนี้เราต้องกระดาษทรายลูบก่อนบ่นี่จั่งซี้
ครับแม่นครับลูก
ต้องลูบก่อนแม่นบ่
ลูกครับ ครับลูกลูกเราแค่ขี้ปูนขี้หยังออกครับ
เออ
บ่แม่นว่าสาบเลยครับ
เออเพราะว่ามันมีขี้ปูนเนาะ
ครับ
นี่ถ่ายไปให้ลูกค้าเบิ่งอยู่นี่ว่าขั้นตอนจั่งใดน้อเพิ่นเฮ็ดแนวใดบ้างครับ ไว้ให้ลูกค้าเบิ่งเป็นจั่งซี้เด้อบ้านข้อยนี่สกิมหมดหลังเด้นี่ซะดอก
เอา
บ่ได้ทาสีซื่อๆเด้ สิได้ ขายของได้เด้
ครับ
อืมคันเขาบ่เห็นภาพเขาก็บ่ เฮ็ดจั่งใดขั้นตอนวิธีการ